คำเตือน ช่อง Mooh Story จัดทำขึ้นเพื่อหาข้อมูล และแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับอาวุธปืน อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องไม่อนุญาตให้จำหน่ายสิ่งผิดกฎหมาย ผู้ที่คอมเมนต์กรุณาคอมเมนต์ด้วยความสุภาพ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรเรียกพ่อและแม่มาดูเป็นเพื่อน
ครับก็สวัสดีครับผม วันนี้พบกับรายการ Mooh Story นะครับ วันนี้ผมจะมี เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะครับ ในรัฐเท็กซัสนะครับของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ มาให้ผู้ท่านได้ทราบและเข้าใจกันนะครับ คือรัฐเท็กซัสเนี่ยครับเป็นรัฐหนึ่งในสหรัฐอเมริกานะครับ ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยเขาออกกฎหมายเกี่ยวกับอาวุธปืนขึ้นมานะครับ ในลักษณะที่ว่าประชาชนสามารถพกพาอาวุธปืน ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีใบอนุญาตนะครับ เป็นกฎหมายใหม่นะครับ ที่ผู้ว่าการรัฐเนี่ย กำลังจะประกาศใช้กันนะครับ เริ่มต้นก็ประมาณวันที่ 1 กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผู้ที่จะใช้อาวุธปืนในรัฐเท็กซัสเนี่ยนะครับอาวุธในลักษณะประเภท.223 308 หรือ.50 นะครับ จะต้องได้รับอนุญาตจากทางรัฐบาลก่อนนะครับ คือจะต้องทำการตรวจสอบนะครับ ประวัติอาชญากรรมโดยผ่านทางรัฐบาลกลางก่อนนะครับ คือกฎหมายตัวเนี้ย มันอนุญาตให้ประชาชนเนี่ยสามารถพกพาอาวุธปืนไปได้ในทางสาธารณะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในห้างร้านร้านค้าต่างๆ ก็สามารถออกกฎมาได้ว่าจะมีพื้นที่ ให้นำอาวุธเข้าไปได้ถึงจุดไหนโซนไหนนะครับ จุดไหนที่ห้ามนำอาวุธปืนเข้าไปนะครับ ก็จะมีการกำหนดกฎออกมาในแต่ละพื้นที่นะครับ กฎหมายตัวนี้น่าสนใจมาก เพราะว่ามันเป็นกฎหมายหลาย ๆ อย่างที่คนเล่นปืนเนี่ยคนที่ชอบพกพาอาวุธปืนเนี่ยคืออยากได้มากสำหรับคนไทยนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน ความแตกต่างของต่างประเทศเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาค่อนข้างมีระเบียบวินัยในการใช้อาวุธปืนค่อนข้างสูงนะครับ มันก็เป็นการที่ประเทศไทยเนี่ยทำแบบนี้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ ยากเลย แล้วก็ หนึ่งในแรงจูงใจนะครับที่ทำให้ทางรัฐบาลเนี่ยทางรัฐเนี่ยของรัฐเท็กซัสเนี่ยออกกฎหมายนี้ขึ้นมาก็เพราะว่ามันมีเหตุการณ์กราดยิงนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ร้านวอลมาร์ทนะครับ ปี 2019 ทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ย 20 คนนะครับ มีผู้บาดเจ็บเนี่ย 26 คนนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ล่าสุดที่กราดยิงนะครับ มีผู้บาดเจ็บเนี่ยทั้งหมด 13 รายนะครับ คือสหรัฐเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์กราดยิงกันบ่อย ในขณะที่มีภัยคุกคามเนี่ยแล้วเราต้องมารอเจ้าหน้าที่ในการเข้าตรวจสอบช่วยเหลือต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ แล้วมันใช้เวลา ทางรัฐก็เลยออกกฎหมายมาเนี่ยเพื่อประชาชนนะครับ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถมีอาวุธปืนป้องกันตัวได้ ป้องกันภัยได้ในยามฉุกเฉินนะครับ เพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองได้นะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายที่น่าสนใจมากนะครับ ตัวนี้ต้อง ผมก็สนใจอยู่นะแต่คงเป็นไปได้ยากสำหรับประเทศไทยนะครับและอย่างราคาปืนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันก็ถูกกว่าไทยเนี่ยเป็น10เท่าเลยนะครับ ปืนบางกระบอกของสหรัฐอเมริกาเนี่ย จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ400 ดอลลาร์นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับคิดเป็นเงินไทยเริ่มต้นในการซื้อก็น่าอยู่ประมาณ 15,000 บาท 15,000 บาทสำหรับประเทศไทยนี่เป็นแค่ปืนแบบปืนไทยประดิษฐ์ด้วยนะครับบางทีนะครับ เป็นพวกปืนแปลงด้วยนะครับก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่มันสูงมากดังนั้นมันเลยทำให้คนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะมีปืนเก็บค่อนข้างเยอะมากนะครับมีปืนหลายชนิดมาก แล้วก็รวมไปถึงอาวุธปืนขนาด.223 308 แล้วก็.50 ก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับ สามารถที่จะซื้อได้นะครับ แล้วก็ กลุ่มที่ออกมาต่อต้านคัดค้านกฎระเบียบนะครับก็มองว่ามันอาจจะเป็นเหตุจูงใจให้ ผู้ที่ก่อเหตุในลักษณะกราดยิงหรือว่าผู้ต้องหาผู้ก่อการร้ายต่างๆเนี่ย แอบแฝงมาทำการซื้ออาวุธปืนมาแล้วก็มาใช้ ฆ่าคนในรัฐอีกนะครับจะต้องระวังให้ดีตรงข้อกฎหมายฉบับนี้นะครับ แต่ก็อย่างว่าครับเขาก็จะประกาศใช้ในเดือนกันยานี้แล้วซึ่งผมคิดว่าสำหรับสาวกปืนเนี่ยคงจะชอบเรื่องกฎหมายนี้เลยแหละครับผมก็ชอบนะแต่มันผิดที่ว่า มันไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ มองในความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับการพกพาอาวุธปืนเนี่ยผมว่าคนไทยหลายๆคนก็พกปืนติดตัวไปจำนวนมากนะครับ หลายๆคนมีจำนวนเยอะนะครับก็ชอบพกพาอาวุธปืนติดตัวเองไปนะครับ โดยที่บางครั้งก็ไม่ได้รับอนุญาตจาก นายทะเบียนนะครับแล้วก็บางคนก็ไม่ได้มีป.12 นะครับป.12 นี้มันการทำงานการทำเนี่ยการยื่นขอเนี่ยค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยาก มันก็เลยทำให้มันยุ่งยากบางคนก็เลยไม่คิดที่จะขอ ก็จะเอาปืนติดตัวไปแล้วก็แยกแมกกาซีน ออกแยกตัวปืนนะครับแล้วก็ แยกเครื่องกระสุนออกมานะครับ บางคนก็ทำตามกฎหมายกระสุนอยู่ท้ายรถปืนอยู่หน้ารถในกล่องแพ็คอย่างดีนะครับ แต่มันก็เป็นดุลยพินิจของเจ้าที่นะครับหลายคนที่โดนดำเนินคดีนะครับที่พกแบบแยกชิ้นส่วนแต่ก็ยังถูกดำเนินคดีนะครับเพราะว่า มันอยู่ที่ดุลยพินิจของเจ้าที่นะครับ กลับมาที่กฎหมายนะครับ กฎหมายของรัฐเท็กซัสเนี่ยมันเป็นรัฐที่แบบว่า เป็นรัฐของคนชอบปืนนะครับเป็นรัฐของคนชอบปืนจริงๆสำหรับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก่อนหน้านี้มีกฎหมายออกมาฉบับหนึ่งนะครับเป็นกฎหมายเกี่ยวกับ นักศึกษานะครับก็คือเขาเนี่ยอนุญาตให้นักศึกษาเนี่ยสามารถพกพาอาวุธปืนเข้าไปในสถานศึกษาได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าสถานศึกษานั้นจะอนุญาตให้อยู่ในโซนไหนนะครับบางสถานศึกษาก็จะทำโซนที่แบบว่าเฉพาะสำหรับผู้ที่สามารถพกพาอาวุธปืนเข้าไปได้ในโซนนี้เท่านั้นนะครับ ก็จะมีจุดรับฝากอะไรอย่างนี้ในมหาลัยนะครับ แต่ก็มีหลายคนมองอีกว่ามันอาจจะเป็นการ เกิดการข่มขู่กันในมหาวิทยาลัยได้นะครับสำหรับผู้ที่มีอาวุธปืนแล้วเขา อาจจะคะนองเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าจากดูเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยอย่างเหตุการณ์ที่เกิดเหตุการณ์กราดยิงที่วอลมาร์ทเนี่ย ในปี 2019 เนี่ยผู้เสียชีวิต 20 ราย ผู้บาดเจ็บ 26 ราย แต่คนที่ก่อเหตุเนี่ยอายุเพียง 21 ปีนะครับยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะครับ อายุเพิ่งจะเพียง 21 ปีเท่านั้นนะครับ ก็ณปัจจุบันนี้สังคมของอาวุธปืนเนี่ยก็ถูกมองในทางด้านลบซะเยอะนะครับ เพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการก่อเหตุโดยอาวุธปืนเนี่ย คือแทบจะวันเว้นวันเลยนะครับและยิ่งในประเทศไทยช่วงเดือนนี้ก็ถือว่ามีการก่อเหตุเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับ เกี่ยวกับอาวุธปืน ซึ่งมันทำให้คนเนี่ยภายนอกเนี่ยที่ไม่เล่นอาวุธปืนเนี่ยเขาก็มองว่าคนเล่นปืนเนี่ยเป็นคนที่มัน ใช่นะครับ คนที่เล่นปืนจริงๆเนี่ย ค่อนข้างจะมีวินัยของตัวเองนะครับ ในการใช้อาวุธปืนนะครับ การจะยิงแต่ละนัดเนี่ยต้องคิดแล้วคิดอีกนะครับบางคนก็ต้องไปอบรมในข้อกฎหมายการใช้นะครับ ว่าจะยิงลักษณะแบบไหนใช้งานได้เมื่อไหร่นะครับ คือต้องรู้เรื่องกฎหมายเลย เพราะว่าของชิ้นเนี้ยมันมีกฎหมายในการควบคุมของมันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องศึกษาข้อกฎหมายเกี่ยวกับอาวุธปืนให้ดีนะครับ เป็นไปได้ก็อาจจะไปดูพวกคำ ตัดสินในชั้นฎีกานะครับของศาลนะครับ ว่าเกี่ยวกับคดีอาวุธปืนในแต่ละรูปแบบนะครับ ว่าตัดสินออกมาแบบไหนนะครับ ควรที่จะศึกษาไว้นะครับ เป็นข้อมูลติดตัวไว้นะครับ ก็ ในส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับการ รีวิวกฎหมายนะครับ ล่าสุดของรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ในการให้ ประชาชนเนี่ยสามารถพกพาอาวุธปืน ไปในทางสาธารณะได้นะครับ ป้องกันตัวได้หากเกิดเหตุภัยฉุกเฉินนะครับ พกเนี่ยไม่ใช่พกแบบเปิดเผยนะครับ ให้พกแบบพกซ่อนเข้าไปนะครับ ก็จะมีกฎหมายแต่ละรัฐก็จะมีกฎหมายเขาอยู่บางรัฐของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ไม่ให้พกปืนนะครับ คือสามารถพกมีดได้ แต่ถ้าหากมีดมีขนาดใหญ่เกินตามที่กำหนดเนี่ยท่านจะพกในกระเป๋าหรือว่าอะไรไม่ได้นะครับ ท่านจะต้องเหน็บออกมาด้านนอก อย่างเช่นมีดความยาวสักประมาณ 7-8 นิ้วเนี่ยก็ต้องไว้ด้านนอกแล้วนะครับ เพราะว่ามันเขาไม่ให้พกแบบพกซ่อนใส่กระเป๋า แล้วก็ชักออกมาใช้อย่างนี้ไม่ได้นะครับเขาจะมีกฎหมายของเขากำหนดอยู่แต่ละรัฐนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็สามารถลองไปศึกษาดูได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณคลิปประกอบคำพูดต่างๆด้วยนะครับ ทุกช่องข่าวนะครับ ที่นำมาสนับสนุนนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม แล้วก็ซึ่งการหยิบยกข้อกฎหมายตรงนี้มาพูดกันเนี่ยเพราะผม ค่อนข้างสนใจนะครับ สนใจมากๆเลย แต่ก็คิดว่า คงไม่สามารถที่จะทำได้ในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก ประชาชนของเราเนี่ยค่อนข้าง ไม่ค่อยมีวินัยนะครับ ในการใช้อาวุธนะครับ คือค่อนข้างมีแล้วลำพอง กลางเยอะมากนะครับ จบที่ศาลก็เยอะแล้วนะครับ จบที่โรงก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้น ดูแล้วข้อกฎหมายนี้นักกฎหมายหลายๆคนก็คงจะไม่เห็นด้วยนะครับสำหรับประเทศไทยแต่ทางสหรัฐเนี่ยเขา นิยมพกพาอาวุธปืนกันมานานแล้วนะครับ ค่อนข้างจะเสรีเรื่องนี้นะครับ ตั้งแต่มีเหตุการณ์911มานะครับ มีเหตุการณ์การก่อการร้ายต่างๆ ภายในประเทศนะครับ เขาก็ต้องการให้ประชาชนของเขาเนี่ยสามารถป้องกันตัวเองได้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะผมว่านะผมก็เห็นด้วยกับตรงนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเราเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ย จะให้เรามารอแต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมันก็ไม่ไหวนะครับ มันก็นานเกินนะครับ บางทีคนในครอบครัวอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่มัน รุนแรงมากนะครับ เราได้แต่อาจจะได้แต่มองเขาทำร้ายเราโดยที่เราไม่สามารถตอบโต้ได้ นะครับ หรือบางทีมีอาวุธปืนจะหยิบขึ้นมายิงเนี่ย มันก็ลำบากนะครับ มันก็ลำบากก็ไม่สามารถที่จะ ไปตอบโต้อะไรเขาได้นะครับ ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแต่พวกข้อกฎหมายนะครับต่างๆ ของรัฐเท็กซัสมาในการพกพาอาวุธปืนไปทางสาธารณะในการพกพาอาวุธปืนไปในมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่เข้ามากดติดตามนะครับ ตอนนี้ 300 ท่านแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมสำหรับทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามกัน แล้วก็เดี๋ยว มี คลิปต่อไปอาจจะเป็นรีวิวปืนลูกโม่นะครับ ตัว.357นะครับแมกนัมเดี๋ยวจะนำมาให้ท่านได้ดูกันนะครับ รีวิวว่าตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ น้ำหนักปืนดีไหมใช้ในการยิงแข่งขันดีไหมแล้วก็ เทคนิคการยิง ยิงยังไงนะครับ การกิบปืนแล้วก็ ทดสอบยิงนะครับ กลุ่มกระสุนนะครับ ว่าปืนเนี่ยหลักแสนกลางๆเนี่ยลูกโม่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันยิงดีแค่ไหนนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับผมแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง Mooh Story ด้วยนะครับ